ของดีสวีเดน
สวัสดีค่ะ พบเจอกันอีกแล้วนะคะ กับการทำอาหารของดีสวีเดนค่ะ วันนี้เมนูก็คือ asparagus soup นะคะ <laughs> ซุปหน่อไม้ฝรั่งค่ะ เป็นไอเดียของกฤษณาเองนะคะ กฤษณาก็คิดค้นสูตรดัดแปลงนะคะ ใช้หน่อไม้ฝรั่งค่ะ มาทำแทนนะคะ อร่อยมากแล้วก็เสิร์ฟกับดอกเพนเซียนะคะ ดอกไม้สีส้มเหลือง ดอกไม้ชนิดนี้กินได้นะคะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ หน่อไม้ฝรั่ง พริกหยวก วันนี้ใช้ปลาทูน่าเก่าๆนะคะ ใกล้เน่าแล้วค่ะ เพราะว่าไม่มีปลากระป๋องนะคะ แล้วก็พริกสดคั่ว หัวหอมกระเทียมคั่ว ต้นหอมผักชี ใบสะระแหน่ ถั่วลิสงรสดี เกลือนะคะ ทำกับข้าวห้ามขาดเกลือนะคะ ปลาร้าน้ำปลา แล้วก็พริกทอดกงเสมนะคะ วันนี้ใช้เพราะว่าวันนี้มันสีเขียวเกินก็เลยใช้พริกทอดนะคะ เพิ่มสีสัน นึ่งพริกหยวก นึ่งหน่อไม้ฝรั่ง แล้วก็นึ่งปลานะคะ ใช้เวลาประมาณ 15-20 นาทีให้นุ่มนะคะ แล้วทีนี้ก็ปิดเตาแล้วก็ใช้กรรไกรนะคะ ตัดเลยค่ะ ให้เป็นชิ้นๆ เพื่อที่น้ำเขาจะได้ไหลออกนะคะ แล้วเราก็ไม่ต้องจำเป็นต้องให้เปื้อนหลายจานนะคะ ก็คือตัดบนซึ้งนึ่งไปเลยค่ะ นี่ตัดเป็นชิ้นๆเลยนะคะ นี่ฉับๆๆเลยค่ะ ขั้นตอนการทำก็โขลกพริก แล้วก็เครื่องแกงที่เราคั่วไว้นะคะ โขลกกับเกลือ แล้วทีนี้ก็โขลกตำใส่ถั่วลิสงลงไปรสดีนะคะ โขลกให้เข้ากัน แล้วทีนี้ก็ตามด้วยผักที่เรานึ่งไว้นะคะ พริกหยวกกับหน่อไม้ฝรั่งนะคะตำให้ละเอียดตามใจชอบนะคะ แล้วก็เติมด้วยเนื้อปลาลงไปค่ะ ก็ตำโขลกให้เข้ากัน แล้วทีนี้ก็ปรุงรสด้วยต้นหอมผักชีซอย แล้วก็ใบสะระแหน่นะคะ เหยาะน้ำปลา เหยาะปลาร้า หรือว่าใครชอบผงชูรสก็เติมลงไปเลยนะคะ ชิมรสตามใจชอบแซ่บนัวนะคะ แล้วก็เหยาะพริกกงเสมลงไปนะคะ จะมีสีสันสวยงามขึ้นนะคะ แล้วก็แต่งจานตามใจชอบค่ะ แล้วเราก็จะได้ asparagus soup อีสานสไตล์นะคะ <laughs> ซุปหน่อไม้ฝรั่งค่ะ
นี่คืออาหารประเภทซุปนะคะ asparagus soup อีสานสไตล์นะคะ สวัสดีค่ะ นี่คืออาหารประเภทซุปนะคะ Asparagus soup อีสานสไตล์นะคะ